โอ้ my god.
Duck.
Duck.
Duck. Wow.
เป็ด เป็ดน้อย เฮ้ยมันไปนู่นแล้วอ่ะ โอ้มันลงเนินไปแล้วลงเนินไปแล้ว เอ้นี่เจ้าวัว
Milk cow.
Horse.
Zebra.
Zebra ม้าลาย Zebra ม้าลาย
Orange dinosaur.
โอ้ยไดโนเสาร์ ชิมแปนซี เฮ้ยอยู่นี่สิ เจ้ายอด โอ้ my god โอ้โห นี่เดี๋ยวกลับไปนู่นดีกว่า ไปหาเพื่อนดีกว่า ครับโอ้ยเดี๋ยวขึ้นเนินไปเลย เฮ้ยใครโทรมาวะ โย เฮ้ย ว่าไงเพื่อนยาก โอ้โห กำลังทำงานอยู่ เย่ ว้าว โอเคทุกคนวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่วันหน้านะครับ บ๊ายบาย